อีกหนึ่งความงดงามนะคะของวัฒนธรรมถิ่นวัฒนธรรมชุมชนค่ะ เมืองเรืองแสงนะคะ ช่องเมกสิรินธร
วิจิตรลำปฏิมากลำเลืองแสง ใส่หงแจงแยงถิ่นสิรินธร แสนสะอ่อนลายเดี เป็นบุพเพ ลงเสน่ห์เมื่อมาเจอ งามแท้ละเด้อ สิรินธรเมืองเรื่องแสง
เฮ้เฮ้ ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อ
ใส่ หุงแจงแง่งเงายามคำจิตกรรมฝีมือลายเขียนงามไลวัดผู้พลาวบ่มีเศร้าผู้คนแวะเวียนงามดีงามหอยภาพเขียนเมื่อยามดาวเดือนส่องแสงประกายส่องใสสีแสงเรืองจ้าจำลองเป็นป่าดงหิมพานต์และดอกบัวลายสัตว์ในตำนานแต้มสีเต็มลานรอบอุโบสถทองยามมองส่องแสงยามค่ำปฏิมากรรมอัศจรรย์ศรัทธากะลปะพฤกต้นใหญ่ใบนาสาแสงงามตาให้ผู้คนยนยิน แสงสินถิ่นสิรินธรเจ้าแห่งวัดผู้พลาวเรื่องลือไปไกล คำคูณพุทธศาสนาวิจิตรงามตาศรัทธาอุ่นใจ ลมหลักยังรากเอาไว้ต่อยอดกันไปถึงช่องเมฆเขตแดน
เจ๊
ว่าแล้วยางยางยางขยับย่วยใหญ่กวยกายกิ้งกลมลมเอ๋ยลมขะลมเสยผัดลวงลงผู้เปล่าขันพาเดินเข้า เดินเข้าเมืองเรื่องแสงต่อส่งเมฆนี่นอสิริละทรเกตกำมางามลำหงแสงแย่งขวาซ้ายสีการสีเขียวขะเลียวถึงถึงแม่นเรื่องสีสิวละโอ้ยเลียวโอ้ยเลียวฝ่าแสงหน้าพายามคำลงมาตำสะตอนแสงจ้าสง่าเฮืองงามเมืองสิรินธรแห่งนี้ งามเมืองสิรินธรแห่งนี้ที่ราชธานีอุบลฟ้าย่อนย่อนแสนสะอ่อนอ่อนซ่อนเจิดจ้า เจอจ้าเนาะเจอจ้าเจอจ้าปานเมืองฟ้าแม่นแต่งเติมเรื่องแสงเสริมนี่เพิ่มเติมคุณค่าปะติมาละแสงสินผู้พาวเลยทอดยาวละช่องเมกเกตต่อโอ้ยงามหลายนอนอเมืองนี่นอเมืองนี้เออ
นี่คือความงดงามค่ะของวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมถิ่น เมืองเรืองแสงช่องเม็กสิรินธรค่ะเมืองเจ้าฟ้าประธานนามค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ขอเสียงสวดสวดนะครับ
สวดสวดค่ะ